If you tell me love how you put it on. You don't think you know how to turn it on. No way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long.
Tú eres el imán y yo soy el metal. Te voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Oh yeah.
Me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Estoy
Despacito.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP2 นะครับ ในศรีลังกา วันนี้อาหารของเราอาหารโรงแรมนะครับภัตตาคาร 5 ดาว ก็จะมีขนมปังปิ้งนะครับ เบรกฟาสต์ตอนเช้าขนมปังปิ้ง แล้วก็ผัดมาม่า ผัดมาม่าใช่ไหมพี่ดำ
ครับผม
ผัดมาม่าแล้วก็ไข่เจียว ครับผมไข่เจียว แล้วก็ไข่ต้มนะครับไข่ต้ม แล้วก็ผัดฮอทดอกนะครับอาจารย์นักตักนะครับอาจารย์นักตักเยอะๆเลยนะครับ ตักเลอะๆนะครับ
พอแล้ว
ปลาโอบางคนก็เรียกปลาทูน่าแต่หนูเรียกปลาโอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราทานอาหารเช้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาหารเช้า breakfast ของที่ต่างจากของไทยยังไงบ้างนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ
พอไปถึงปุ๊บผมบอกโอ้โหแกหนักแล้ว แกผัดยังไงแกมาใส่กระทะห่างกันประมาณ ไม่ถึง
กราบเรียนพระ
ครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกท่าน
กราบนมัสการพระ
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วขอสวัสดี
มอไซค์สวนมาปุ๊บเข้าทางโค้งมอไซค์หลบหลบ สองลูกไม่มีที่นั่ง
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่
มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธานั่งค่อมเจดีย์เลย
อนุราธปุระครับ อนุราธปุระ จากโคลัมโบไปอนุราธปุระประมาณ100 กิโลนะครับ
แล้วแต่ใครจะนั่งได้ เหยียดขายันไว้ก็มี นั่งหันหน้าไปทางเดียวกันก็ไม่ได้
ประมาณ 200 กิโลนะครับ
มันไม่มีที่
ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ5 ชั่วโมง
เรานั่ง หันหน้าออกทั้ง8ทิศเลย
ตอนนี้นะครับก็
นะโม แม
มี่การแนะนำตัวกิจกรรมบนรถนะครับแนะนำตัวต่างๆชื่อ
พุทธจีวรแล้วแต่สะดวก
แล้วก็มีเรื่องเล่าต่างๆนะครับก็
แล้วแต่สะดวก โอ้ ซีซั่น 7 รอบนั้น
มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
อาจารย์
นะคะ อดีตก่อน
ไม่รู้ว่ายืนแบบไหนก็ ถือว่าเป็นการ
นี่ ครับตอนนี้เราพักรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ คณะทัวร์เราพักรับประทานอาหารเที่ยงวันนี้อาหารเที่ยงเรามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมเลยครับ อันนี้เป็นข้าว อันนี้ข้าวเปล่าอันนี้ข้าวผัด นะครับ อันนี้ผัด เส้น นี่แกงไก่
ลายอาหารเต็มอัตรา คนดีขาพระยังไม่ได้เคนเลย
ไม่เป็นไรครับ
กระพะนู่นไงคนตักไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับตักไปแล้วครับ
ตักแล้ว
อาหารเยอะเลยครับวันนี้นะ อันนี้แกงไก่เนี่ย
มันมีอะไรเป็นซุปๆไหม
เคอรี่เยอะ นี่เคอรี่
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเยอะ
ซาวซุป ซาวซุปเคอรี่เราดูอาหารศรีลังกาครับ วันนี้
ทานได้หรอ
Chicken อันนี้อะไรอ่ะ
ชับฉุย
ฮะ
นี่ signature ครับ แจ่วมะพร้าว
อ๋อใช่ที่เราทำกินที่นู่น
ใช่ครับ
อันนี้อะไร
ป้าหมูอย่าลืมตักกินนะครับ
No
อันนี้ อร่อยกว่าที่นั่นนะครับ
เพราะอันนี้ original นะ
ใช่อร่อย พี่ดำนี่ แจ่วมะพร้าวครับ original ครับนี่อร่อยกว่าผมเคยกินดู
ได้มาที่นี่ครับ มา ก็เลยกันแล้ว
ท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่มหินทะเลนะครับ เป็นสถานที่แห่งแรกที่ ก่อตั้งพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกานะครับ เมื่อ
แต่ตอนนี้เหลือแต่ซากที่เป็นเสาหินต่างๆ
คือเหมือนว่าตอนนี้ทั้ง18วัดรวมเป็นวัดเดียว
අර එහා පැත්තේ අර බෙහෙත් කැඳවරු අරවා මේවා ඒවා තියෙනවා මේ.
ไปอยู่แม่อายก็ลดน้ำหนักกันเลย
อยู่ไปอยู่มา
โอ้พอไปถึงอาหารแม่อายเท่านั้นแหละ
จะยินว่าขึ้น10 กิโล พูดไหมซูโมโน่ ต่อตายปากหวานถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็น วิสุงคามสีมาครับ
เป็นโฉนดได้ไหมครับ
เป็นพระราชโองการประกาศ เราจะเจออีกที่หนึ่งอยู่ที่โปโรนารุวะ แต่อันนั้นจะเป็นสกัดหินเป็นแท่งเลยแล้วเขียน เขาเรียกมหาคัมภีร์ แต่เนี้ยท่านสกัดลงมาแผ่นหินครับเพื่อประกาศว่าที่เนี้ย อุทิศถวายแก่พระศาสนาก็เชื่อว่า คือยังไงก็ตามครับ ตำแหน่งลานเนี้ย บางคนเชื่อว่าตรงลานนี้คือที่ที่ พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะกับพระมหินทเถระพบกันครั้งแรก บางคนก็บอกว่าเป็นตำแหน่งเจดีย์นั้น บางคนก็บอกว่าเป็นลานนี้แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็ไม่ห่างไกลกัน ถูกไหมพี่ มันไม่มีใครเกิดทันสักคน สรุปคือลานนี้แหละเพราะว่าพระองค์เสด็จมาพร้อมข้าราชบริพารก็ไม่ใช่จำนวนน้อย เพื่อจะมาประพาสล่าสัตว์ ในตำแหน่งนี้แล้วพระองค์ก็มาพบกันกับพระมหินทเถระที่ตรงนี้ซึ่งพระมหินทเถระเองก็มีพระคุณเจ้าผู้เป็นบริวารติดตามมาด้วยณตำแหน่งนี้ครับ
ตอนนี้เรา เดินขึ้นมาถึงจุดที่สูงที่สุดของ มหินทะเลนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงทูปารามนะครับ เป็นสถานที่ที่ ทำสังคายนาครั้งแรก ในประเทศศรีลังกาแล้วก็เป็นการทำสังคายนาครั้งที่4นะครับในทางพระพุทธศาสนาสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่4นะครับ
เขาบอกว่า แห่พระธาตุด้วยถวายอะไรนะผ้าห่มเจดีย์ด้วยน้ำปานะอะไรต่างๆ
อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็คือ พี่น้องชาวศรีลังกานะครับ แห่ถวายน้ำนะครับถวายน้ำแล้วก็ถวายพระห่มเจดีย์ นะครับ แล้วก็ ถวายสังฆทานอะไร ของพี่น้องศรีลังกาเนี่ยแหละครับ 2-3 อย่างนะครับดูพิธีเขายิ่งใหญ่มากครับ นะดูพิธียิ่งใหญ่มาก โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับคนจะเยอะมากนะฮะ
සුකථ චීවරය ඒ වගේම පංචක පූජාවන් වැඩම කරවමින් මේ ඓතිහාසික ථූපාරාම සජීව විකාශය වෙනුවෙන් දැන් සියලු කටයුතු සූදානම් තිබෙනවා. විවිධ මහා සංඝ ඔබ ගෞරවනීය අදහස් ඉදිරිපත් කරනවා. උතුරු කලාවේ පිළිබඳ සංග්‍රහායකය අනුරපුර බුද්ධ පවාන් ශාසන ගෞරවයෙන් මේ පින්කම දකුණු වලලු අම්මන් හැම කෙනාටම සමීප භාවනාව ආරාධනා කරනවා.
เต็มจอเลย
ฮะ แล้วเขาใช้ดอกไม้ที่เป็นมงคลที่เป็นที่มาของความอุดมสมบูรณ์ คือดอกมะพร้าว
ดอกมะพร้าวสวยมาก
ครับ โอ้ยาวอีหลีผ่าไหม พื้นแรกว่าท่านห่มแล้วอยู่ พื้นสองจอพื้นสามนั่นแหละ พื้นแรกยังผมไม่เสร็จเลยพื้นสองต่อรอแล้วพื้นสามตามมาติด
ครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในสุวรรณมาลิกเจหรือว่าสุวรรณมาลิกเจดี
ชุดสีขาว
ครับผม วันนี้ คณะทีมไทยของเรามาปะทะกับทีมศรีลังกานะครับเมื่อกี้เนี่ย โยมศรีลังกาเดินมาหาผมว่ามาถามมาพูดไง
อ่ะ
คุณมาจากประเทศไทยใช่ไหม
อ่ะ
แล้วช้างอ่ะ <laughs> ช้างสุรินทร์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถามเหรอ
ใช่ ที่เอากลับไปประเทศไทยเนี่ยผมว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นผมมาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คือเรามีพระพุทธเจ้าเรามีพระพุทธเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
พี่พูดภาษาอังกฤษขนาดนี้ได้พี่นี่สอนได้เลยนะนั่นน่ะ
ใช่คืออย่างนี้คือผมสื่อสารไปอย่างนั้นไงเขาโอเคโอเคอนุโมทนาสาธุสาธุ
อ๋อโอเค โอเค แต่ที่แท้เขามาถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน
เชิญทางนี้ครับ
ครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสุวรรณมาลิกนะครับ วัดสุวรรณเจดีย์สุวรรณมาลิก ท่านก็เมตตาออกมาต้อนรับคณะ ประชาชนที่มาจากประเทศไทยนะครับ
เรา โยมยังไม่ออกมาจากห้องน้ำเลย
อะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินออก
เส้นนี้แหละครับข้างหน้านี่แหละครับ
ครับเราจะเดินออกไปข้างหน้านี่ ผมจะลองดูว่าจะก้มกันไปถึงไหนนะ ขอบคุณครับ
พี่ทิพย์ นี่อันนี้ก็ได้แล้วนะอ้อไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อโน่นอยู่ข้างหลังโน่น
ครับผม ตอนนี้นี่เรากำลังจะถวายผ้านะครับ อันนี้เป็นของคณะเราเลยโดยเฉพาะนะครับผมสุดยอดไปเลยครับ
อันนี้นุครับนุพิการครับก๊อฟครับเอ้ยพี่เต้ครับ อันนี้ชาวไทยครับชาวไทยเป็นงานครับ
บุญหนักสักใหญ่
เป็นงานครับ
บุญหนักนี่สักใหญ่
สาธุสาธุ นุตึงไว้นุตึงไว้ตึงไว้ ครับบรรยากาศการแห่ผ้าห่มพระเจดีย์นะครับของสุวรรณมาลิกเจดีย์นะครับนำโดยคณะสงฆ์ วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมแล้วก็คณะศรัทธา ออกตนสาธุชนพี่น้องชาวไทยนะครับที่ ร่วม มาในกระบวนนี้นะครับร่วมในคณะนี้ นะครับ นมัสการอะไรเยเววะ
โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวาขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
พระเอก MV นี่
อาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาโหนายโยปาโหนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา พุทโธภะคะวะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรค่ะ
นิโตระเนอุตติอุตตินาทินาทิชยชยกะคนละตนลานิไสนิไรไสเสนาเม รุราชพนราชีชยชยคัมภีรสมบีนาเกทนากีปีศาจพุทธการิชยชยตุนนิเมตโรกีชยกาย ชัยชัยจัมปาทินากกุลกันโทชัยชัย ขาชคนนตุรงสุกรภูชงสี เพียกติปาชัยชัยวรุณโมกา ชิตาชิตาเสนาเรสุนสุติโนราดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยกรณีทะเลสถาสุ